เกมใหม่อย่าง Happy Pet Game กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับผมทุกคนผมบอกทุกคนได้เลยว่าอดทนรออีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ทนเกินรอเราจะได้เห็นเกมใหม่อย่าง Happy Pet Game กันแน่นอนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับ Happy Pet Game นะครับว่าเกมนั้นไปถึงไหนแล้วและจะเปิดวันไหนครับรวมไปถึงรูปแบบการเล่นและระบบของเกมเป็นยังไงบ้างครับก่อนอื่นเลยครับผมขอเกริ่นที่มาที่ไปกันก่อนนะครับว่าเหตุใดทำไมถึงต้องเปิดเกมใหม่อย่าง Happy Pet Game ทั้งๆที่ระบบเกมและรูปแบบการเล่นเนี่ยมันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับผมมีความคล้ายคลึงกับ Pet Simulator X มากนะครับแต่สาเหตุที่จะต้องเปิดเกมใหม่เพราะปัจจุบันนี้ Pet Simulator X ดำเนินการมาไกลมากนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยบวกกับยอดผู้เล่นที่มันตกหล่นลงทุกวันทุกวันทุกวันแม้ปัจจุบันจะมีไททานิกอัปเดตเข้ามาให้สุ่มฟรีนะครับจะบอกว่าเป็นท่าไม้ตายของคุณเพชรตั้นเจ้าของ map Pet Simulator X ก็ว่าได้นะอัปเดตไททานิกเข้ามาให้สุ่มฟรีขนาดนี้ยอดผู้เล่นยังไม่ปังเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับทุกๆครั้งที่มีการอัปเดตนะครับจะมียอดผู้เล่นมากกว่า ห้าแสน เสมอแต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่ถึง สองแสน แล้วถือว่าน้อยมากนะครับไททานิกเข้ามาเนี่ย สองแสน กว่าน้อยมากจริงๆครับทุกคนจุดพีคที่สุดเนี่ยไปแตะล้านก็เคยทำมันแล้วนะครับถึงขั้นทำเซิร์ฟ Roblox ล่มก็ว่าได้นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ประสบความสำเร็จสูงมากๆนะครับ Pet Simulator X นะครับแต่ปัจจุบันนี้ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ยังเล่นได้อยู่ปกตินะครับแต่อนาคตไม่รู้ว่าการอัปเดตครั้งนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับทุกคน Crystal Shop เว็บเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการ map Pet Simulator X ทั้ง gem ไข่สัญลักษณ์และ game pass นอกจากนี้ยังมี toy code ของแต่งตัวสุดฮิตอีกด้วยส่งเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอนลิงก์เว็บและเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับคุณเพตันเคยโพสต์ทวิตเอาไว้นะครับเมื่อช่วงประมาณสองเดือนที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนถ้าจำวันผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเขาบอกว่า Pet Simulator X เนี่ยกำลังจะปิดตัวเร็วๆนี้จะถึงจุดจบอะไรประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าเขาทำผิดกฎครับผิดกฎณที่นี้หมายถึงเขาทำผิดกฎ Roblox ครับผมก็คือโฆษณาเว็บไซต์ที่ขายตุ๊กตาของตัวเองเนี่ยเอาเว็บนั้นนะมาโปรโมทใน Roblox มันทำไม่ได้มันผิดกฎ Roblox นะครับคุณจะโปรโมทได้ก็ต่อเมื่อคุณโปรโมท map ต่างๆที่อยู่ใน Roblox ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่สามารถนำเว็บไซต์อื่นๆนอกเหนือจากนี้เข้ามาโปรโมทใน Roblox ได้นะครับผมก็เลยโดนทาง Roblox นั้นตักเตือนมานะครับบวกกับสถานการณ์ณปัจจุบันที่มันเป็นอยู่ของ Pet Simulator X นะครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่ายอดผู้เล่นนั้นมันไม่ปังเหมือนเมื่อก่อนนะครับมันก็มีหลายปัจจัยนะครับผมมีโดนโกงบ้างมีเจอสคริปต์บ้างโดนหลอกบ้างอะไรแบบนี้ต่างๆนานามากมายนะครับผู้พัฒนาเขาก็แก้ปัญหานี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับและอย่างหนึ่งนะผมคิดว่าเกมเนี่ยน่าจะเดินทางมาถึงเกือบ ทางตันแล้วนะครับ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของ Pet Simulator X แล้วแหละ ผมคิดว่าต่อจากนี้นะครับ อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายนะ ต่อจากนี้นะครับผม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้เริ่มเล่นเกมตั้งแต่วันแรก แต่ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารมาตลอดนะครับผมเราก็จะเห็นได้ชัดเลยเนาะว่าจากตัวเล็กๆนะครับผมขยับพลังขึ้นมา ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ก็มาเป็นตัว Exclusive นะครับ ตัว Exclusive ก็มาเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็มีอีเวนต์เพิ่มเข้ามาแล้วก็มาเป็นไททานิกนะครับ พอต่อจากไททานิกก็ใหญ่กว่าไททานิกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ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 นะครับ ผู้พัฒนาเขาก็เริ่มหมดมุกแล้วด้วยนะครับผมนี่จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้พัฒนานั้นเปิดเกมใหม่อย่าง Happy Pet Game นะครับ เปิดเกมใหม่มันง่ายกว่ามาแก้ปัญหาในเกมเก่านะครับทุกคน เรามาดูระบบของเกมกันบ้างดีกว่าครับ จากที่ผมดูคร่าวๆนะทุกคน พอดีว่ามีบางส่วนที่ผมเอาภาพมาให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับ ผมเห็น map แล้วแหละ map เนี่ยเหมือนกับ Pet Simulator X มากนะครับ ส่วนชื่อนั้นเขายังสรุปกันไม่ได้เลย ว่าจะเอา Happy Pet Game ไหมหรือว่าจะเป็น Pet Simulator สี่ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าใช้ Pet Simulator เป็นภาคต่อผมว่ามันก็ดีนะ แต่บางทีเขาอาจจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผม map เนี่ยเหมือนกันมากทุกคน เปลี่ยนแค่กราฟิกเท่านั้นเองนะครับในโซนแรกนะครับผม แล้วก็ไข่ครับ ไข่ก็มีการเปลี่ยนไปเยอะนะครับ กราฟิกเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้ามือถือสเปคต่ำๆเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่า ผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าบางทีเกมมาจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีกราฟิกในการใช้งานเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้มือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้อะไรแบบนี้นะครับ มันก็มีหลายเกมนะ ใน Roblox เราก็จะเห็นได้ชัดนะครับผมบาง map ต่างๆเนี่ยโอ้โห map พี่จะโหดไปไหนกราฟิกนี่คือโคตรสุดนะครับทำเอามือถือผมเอาคอมผมเนี่ย lag กระตุกเลยนะครับ นี่แค่เล่น Pet Simulator X เนี่ยเราเข้าตลาดเจอไททานิกสัก ยี่สิบ ตัวนี่ก็มีอาการ lag แล้วนะครับทุกคน และก็มีบางระบบหลายระบบเลยแหละทุกคนเท่าที่ผมเห็นนะครับ ว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยมันแตกต่างไปจาก Pet Simulator X อยู่เหมือนกันนะครับ ระบบเรื่องของอาหารอะไรแบบนี้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับ ว่ามันไปช่วยในเรื่องของ buff ส่วนไหนของเกมนะครับ เราก็ต้องรอวันเปิดจริงอีกทีหนึ่งเนาะแต่ที่แน่ๆเลยผมคิดว่าทางคุณเพชรตันหรือว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็พยายามนะครับที่จะทำให้รูปแบบการเล่นมันแตกต่างไปจาก Pet Simulator X นะครับเพื่อที่จะทำให้ยอดผู้เล่นนั้นกลับมาสูงเหมือนกับ Pet Simulator X ในสมัยก่อนนะครับ ให้มันแปลกใหม่อ่ะ คือปัจจุบันนี้บางคนเขารู้สึกว่าอิ่มกับเกมรูปแบบนี้แล้วนะครับผมคือเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย พูดตรงๆเลยก็คือเบื่อแล้วเจอมาเยอะแล้วอะไรแบบนี้นะครับ เขาก็พยายามคิดค้นให้มันใหม่นะครับทุกคน แต่ถ้าเกมเปิดมาจริงๆแล้ว ระบบเกมมันจะใหม่ได้มากน้อยแค่ไหนนั้น อันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีหลายเกมที่ออกมาคล้ายๆกับ Pet Simulator X นะครับ แต่มีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ มันก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่นะ เป็นความสดใหม่ของเกมใน Roblox นะครับ บางคนเขาก็ชอบรูปแบบใหม่ครับ บางคนเขาก็ชอบรูปแบบเก่าอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผม ส่วนผมนั้นชอบทุกแบบครับผม อะไรที่มันมีให้สุ่มสัตว์อย่างเงี้ย ขอแค่สัตว์น่ารักน่ารักเหมือนกับ Pet Simulator X แค่นี้ก็พอนะครับ ส่วน Pet Simulator X นะครับ หลายคนอยากรู้แล้วว่าจะเปิดต่อไหมมีอัปเดตต่อไหม อันนี้มันขึ้นอยู่กับยอดผู้เล่นจริงๆทุกคน ถ้าเกมใหม่อย่าง Happy Pet Game นะครับเขาเปิดตัวมาแล้วเนี่ย มันมียอดผู้เล่นที่สูงมากๆ แล้วมันยังสามารถครองสถิติแบบนั้นได้อยู่นะครับ ผมคิดว่า Pet Simulator X เนี่ยคงจะไม่ได้มีการอัปเดตต่อไปนะครับ ก็ต้องปิดการอัปเดตเพื่อเอาเวลาในการอัปเดตเกมนี้ไปใส่ใจในเกมใหม่ที่เปิด แต่ถ้าเปิดมาแล้วยอดผู้เล่นมันน้อยนะครับผมมันน้อยกว่า Pet Simulator X มันไม่ปังเหมือนกับ Pet Simulator X ในช่วงแรกนะครับ ก็ยังมีการอัปเดต Pet Simulator X ต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะโยกย้ายระบบได้ง่ายนะครับ มันมีความคล้ายกันมากทุกคน มีหลายอย่างที่ผมเห็นใน Happy Pet Game นะ แล้วก็เอามาใส่ใน Pet Simulator X นะครับ แล้วก็มีหลายอย่างที่เห็นใน Pet Simulator X แต่ไม่ได้ใส่ใน Pet Simulator X นะครับ เราจะได้เห็นใน Happy Pet Game ยังไงก็ต้องมาติดตามลุ้นกันต่อไปครับผม ส่วนกำหนดวันเปิดเนี่ย ห้า ครั้งต่อไปมีการอัปเดตใน Pet Simulator X นะครับผม ครั้งถัดไปน่าจะได้เจอกันแน่นอนนะครับ น่าจะเป็นช่วงไตรมาสที่สี่นะครับ ช่วงไตรมาสที่สี่ก็เป็นช่วงตุลาใช่ไหม คิดว่าน่าจะเป็นตุลานะครับ ไม่น่าจะเลยตุลา เราน่าจะได้เล่น Happy Pet Game กันอย่างแน่นอนนะครับ และคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับผม